ก้าวแรกที่หลวงตาแย้มท่านเหยียบย่ำเข้าไปถึงผืนป่าชายแดนเขมร ความรู้สึกผิดปกติก็แล่นเข้ามาจับใจแม้ว่าท่านจะเจอกับพรานวัยกลางคนผู้หนึ่งเดินล่าสัตว์อยู่ในป่าแถบนั้นแต่สายตาที่อีกฝ่ายนั้นมองเข้ามาหาท่านกลับมีความรู้สึกเย็นชาไร้ซึ่งความเคารพนับถือต่อสมณเพศแต่หลวงตาท่านก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรเพียงแค่มุ่งหาสถานที่สงบปักกฎจนได้ที่เหมาะๆกลางป่าลึกท่านก็กำหนดจิตปักกฎอยู่ในป่าบริเวณนั้นเป็นเวลาเจ็ดวันนอกจากพรานผู้นั้นที่ดูจากลักษณะน่าจะเป็นพรานฝั่งเขมรท่านก็ยังรู้สึกว่าสัตว์ป่าที่พากันเข้ามาหากินในป่าหายไปจนหมดทั้งที่สมัยก่อนที่ท่านเคยเข้ามานั้นมีสัตว์ป่าหากินให้เห็นอยู่มากมาย ยิ่งตกค่ำก็ยิ่งเงียบสนิทไม่มีแม้แต่เสียงจิ้งหรีดเลไลใดๆส่งเสียงกรีดร้องให้ได้ยินสำหรับพระที่ชอบความสงบเงียบย่อมเป็นสิ่งดีแต่กับพรานหรือชาวบ้านที่หากินอยู่ในป่าผืนแห่งนี้ย่อมผิดปกติเป็นอย่างมากช่วงดึกๆขณะที่จิตของท่านดำดิ่งลงสู่ยานลึกก็ค่อยๆถอนออกมาเพราะว่าได้ยินเสียงฝีเท้าที่ย่องเข้ามาอย่างแผ่วเบาของสัตว์บางอย่าง คงไม่แคล้วจะเป็นเสือเพราะว่าท่านเคยเจอเสือมาทุกพื้นที่ป่าที่ท่านเหยียบย่ำเข้าไปปักกฎนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนา แต่สัตว์ร้ายพวกนั้นไม่สามารถจะเข้ามาใกล้ท่านได้ด้วยพื้นที่ที่ท่านได้กำหนดเขตอาคมเอาไว้อย่างเข้มขลัง บางช่วงก็เหมือนว่ามันจะลองของเพราะเกิดมีแสงจากประกายไฟอาคมเกิดขึ้นตอนที่มันเอาเท้าแหย่เข้ามาอยู่สองสามครั้งเมื่อเห็นว่าไม่สามารถจะเข้ามาได้มันก็เดินหายไปท่ามกลางความมืดและไม่กลับมาอีกเลยในค่ำคืนนั้น พอถึงรุ่งเช้าก็ปรากฏว่ามีร่างของพรานวัยกลางคนคนเดิมที่หลวงตาท่านได้เห็นเมื่อช่วงกลางวันเดินถือข้าวห่อที่ห่อเอาไว้ด้วยใบตองตรงดิ่งเข้ามาที่หน้ากลดของท่านช่วงเวลากลางวันท่านได้คลายอาคมออกจนหมดสิ้นแล้วพรานวัยกลางคนนั่นก็วางข้าวห่อเอาไว้ที่ด้านหน้าของหลวงตาก่อนที่จะลุกเดินหันหลังจากไปไม่พูดไม่จาไม่กราบไม่ไหวอะไรทั้งสิ้นหลวงตาท่านก็หยิบเอาห่อใบตองนั่นออกมาคลี่ดูถึงได้มีกลิ่นเน่าเหม็นโชยคละคลุ้งออกมาอย่างรุนแรงแต่หลวงตาท่านได้แต่นั่งพิจารณานิ่งด้วยความสงบกับเศษก้อนเนื้อเน่าชิ้นนั้นอยู่ครู่หนึ่งท่านจึงได้หยิบแล้วก็ลุกขึ้นไปหาที่เหมาะๆขุดหลุมฝังพร้อมกับสวดทำพิธีบางอย่างให้จนเสร็จสิ้น เพราะว่าเจ้าของชิ้นเนื้อนั่นน่าจะเป็นเหยื่อที่ถูกฆ่าตายอย่างทุกข์ทรมานพรานเขมรวัยกลางคนนั่นถ้าจะไม่ใช่คนธรรมดาทั่วๆไป น่าจะเป็นพวกอวิชชาเดรัจฉานที่ไม่นับถือหรือว่าเคารพสิ่งใดๆทั้งสิ้นแต่ชอบหมกมุ่นอยู่กับอาคมเดรัจฉานจำพวกปลุกเสกทำของคุณไสยสารพัด ยิ่งพวกที่ใช้เลือดเนื้อเพื่อประโยชน์ในการฝึกฝนวิชาด้วยแล้วมันก็จะทำให้ผู้ที่ฝึกฝนนั่นแข็งแกร่งจนถึงขั้นกลายเป็นเสือสมิงคงกระพันชาตรีจนยิงฟันไม่เข้าฤทธิเดชของมันไม่มีทางที่คนธรรมดาจะสามารถฆ่ามันได้หลวงตาท่านได้ยินเรื่องราวแบบนี้ในพื้นที่ป่าชายแดนเขมรมานานมากแล้วแต่ครั้งนี้เห็นทีว่ากลับมาเจอเข้ากับตัวเองพรานเขมรเห็นว่าในช่วงเวลากลางวันหลวงตาท่านจะคลายอาคมออกจนหมดสิ้นมันก็เลยแอบดักซุ่มดูอยู่ห่างๆรอจังหวะเวลาให้หลวงตาท่านได้เผลอในขณะที่หลวงตาท่านได้เปลี่ยนอริยบทไปเป็นเดินจงกรมท่านก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นเน่าเหม็นสาบสางที่โชยเข้ามาแตะจมูกจากบางๆก็เริ่มส่งกลิ่นฉุนมากขึ้นแต่ท่านก็ยังคงตั้งสติมั่นอยู่ที่ปลายเท้าไม่ให้จิตที่ตั้งมั่นเคลื่อนตัวออกไปปล่อยให้ทุกอย่างมันดำเนินต่อไปภายใต้แสงอาทิตย์ที่สาดส่องรอดยอดต้นไม้สูงลงมาเสียงฝีเท้าที่เหยียบย่ำกิ่งไม้แห้งดังแกรกร่างที่แอบย่องเข้ามาก็พุ่งแหวกอากาศเข้าไปหาร่างของหลวงตาอย่างรวดเร็วแต่ร่างของมันก็ยังพุ่งถลำเลยร่างของหลวงตาท่านไปโดยที่ท่านยังคงเดินจงกรมอยู่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นร่างไอ้ลายพาดกรที่พุ่งกระโจนเข้ามาก็ทำท่าเลิกลักเพราะสัมผัสได้ถึงปาฏิหาริย์ของหลวงตาเข้าแล้วมันเห็นว่ายังไม่สามารถจะทำอะไรท่านได้มันก็ถึงกับค่อยๆเดินย่องหายไปในที่สุดและกลับมาอีกครั้งในช่วงบ่ายๆด้วยร่างของพรานเขมรคนเดิมคราวนี้ถือกระบอกไม้ไผ่ติดมือเข้ามาด้วยในกระบอกไม้ไผ่นั้นมีน้ำผึ้งป่าอยู่ถึงครึ่งกระบอกมาถึงก็เดินเข้าไปวางอยู่ที่หน้าของหลวงตาที่ท่านยังคงนั่งสมาธินิ่งเงียบอยู่วางแล้วก็เดินลุกหนีไปไม่พูดไม่จาไม่กราบไม่ไหว้เช่นเดิมหลวงตาท่านก็ลืมตาขึ้นมาดูท่านหยิบกระบอกไม้ไผ่ขึ้นมาดูถึงได้เห็นว่าเป็นน้ำผึ้งป่าจริงๆก็เลยลินน้ำสุกที่ท่านต้มไว้ในกาเทใส่จอกแล้วก็เทน้ำผึ้งผสมลงไปดื่มแก้กระหายพอน้ำไหลผ่านเข้าไปในลำคอหลวงตาท่านก็รู้สึกวูบวาบไปทั้งล่างครู่เดียวก็สติดับวูบล้มลงนอนหมดสติอยู่ในกรดร่างพรานเขมรก็เดินยิ้มกลิ่มกลับมาสีหน้าพึงพอใจกับผลงานเป็นอย่างมากร่างของมันค่อยๆก้มลงคลานสี่เท้า กล้ามเนื้อขยายใหญ่โตมากขึ้นใบหน้าและรูปร่างก็เปลี่ยนไปเป็นเสือลายพาดก่อนพรานเขมรเป็นเสือสมิงมันเยื้องย่างเข้าหาหลวงตาอย่างใจเย็นแล้วก็พุ่งเข้าไปขย่ำฝังคมเขี้ยวเข้าไปที่เนื้อหนังของท่านแต่กลับมีเสียงดังกรอบไอ้ลายเสือสมิงถึงกับผงะถอยออกมาเขี้ยวขาวที่ยาวโง้งของมันหักไปข้างหนึ่งมีเลือดแดงๆไหลออกมาด้วยแต่ว่าเนื้อหนังของหลวงตากลับไม่เป็นอะไรเลยและยังแข็งไม่ต่างกับก้อนหินไอ้ลายเสือสมิงโมโหร้องคำรามลั่น มันพุ่งกระโจนเข้าขย่ำซ้ำอีกครั้งแต่ทั้งกรงเล็บและคมเขี้ยวของมันก็ไม่สามารถจะทำอะไรเนื้อหนังของหลวงตาท่านได้น้ำผึ้งอาคมผสมยาสั่งของมันใช้ไม่ได้ผล หลวงตาท่านแกล้งสลบไปเพื่อจะให้มันได้เผยร่างจริงออกมาท่านจะได้ไม่เสียเวลาออกไปตามล่ามันชาวบ้านและพรานในป่าแถบนี้คงจะอยู่กันอย่างหวาดผวามานานมากแล้วถึงเวลาที่มันจะต้องชดใช้เวรกรรมที่สร้างขึ้น ก้อนเนื้อเน่าๆที่ท่านฝังเอาไว้ก็พุ่งเป็นควันดำออกมาจากหลุมประทะเข้ากับร่างเสือสมิงพรานเขมรจนกระเด็นออกไปจากหน้ากลดของหลวงตาก่อนที่ควันดำนั่นจะรวมร่างขึ้นมาเป็นร่างของคนซึ่งก็น่าจะเป็นพรานที่ถูกเสือสมิงฆ่าตายมันได้ฤทธิ์และพละกำลังเพิ่มมากขึ้นจากอาคมที่เข้มขังด้วยพุทธคุณของหลวงตากลายเป็นร่างของพรานที่ใหญ่โตมากกว่าคนปกติถึงสามเท่าลำตัวเป็นสีดำสนิทดวงตาแดงฉานยังมีมีดสั้นที่ถืออยู่ในมือด้วยน่าจะเป็นอาวุธคู่กายก่อนที่จะถูกเสือสมิงฆ่าตายร่างใหญ่โตของวิญญาณพรานได้พุ่งเข้าปล้ำฟัดกับไอ้ลายเสือสมิงที่ยังทำท่าหวาดกลัวและตกใจสุดขีดเพราะมันไม่เคยเจอกับผู้ที่มีอาคมเข้มขังมาก่อนแถมยังมีอิทธิฤทธิ์อาคมสูงส่งมากกว่ามันอีกหลายเท่าหากไม่สู้จนตายก็คงจะหนีไม่รอดมันก็สำแดงฤทธิเดชของมันออกมาด้วยดวงตาที่แดงฉานพุ่งกระโจนเข้าใส่ร่างพรานที่ใหญ่โตนั่นเช่นกันแต่กลับถูกกำปั้นของวิญญาณพรานชกจนกระเด็นกลิ้งออกไปแล้วก็พุ่งกระโจนเข้าใส่อย่างรวดเร็วลำแขนที่ใหญ่โตของร่างวิญญาณพรานก็ล็อกเข้าที่ลำคอของไอ้ลายเสือสมิงจนแน่นมันถึงกับดิ้นพล่านร้องคำรามโหกหักก่อนที่มีดสั้นที่อยู่ในมือของวิญญาณพรานจะกระหน่ำแทงเข้าที่ลำตัวของมันที่ว่าเหนียวคงกระพันแต่กลับไม่สามารถจะช่วยอะไรมันได้เลยในช่วงเวลาแบบนี้ปลายมีดเสียบเข้าไปในเนื้อหนังของมันจนมิดไอ้ลายเสือสมิงได้แต่แหกปากร้องคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดปลายมีดเสียบฝังเข้าไปในเนื้อหนังของมันครั้งแล้วครั้งเล่าจนเลือดแดงฉานคามือของวิญญาณพรานร่างไอ้ลายเสือสมิงก็สงบแน่นิ่งอยู่ในลำแขนที่ใหญ่โตนั่นก่อนที่จะถูกปล่อยลงไปที่พื้นมันนอนแน่นิ่งอยู่ที่พื้นสายตายังคงจับจ้องมองร่างของวิญญาณพรานที่ใหญ่โต ที่หันหลังเดินไปกราบหลวงตาแล้วก็กลายเป็นกลุ่มควันสีดำหายวูบเข้าไปในหลุมที่ถูกฝังเอาไว้ร่างไอ้ลายเสือสมิงค่อยๆย่อหดตัวลงเหลือเป็นเพียงแค่ร่างของพรานเขมรวัยกลางคนเลือดสดๆแดงฉานไปทั้งร่างพร้อมกับบาดแผลที่เวอะวะดวงตาของพรานเขมรที่จ้องมองก็ค่อยๆลิบหลีแล้วก็ปิดสนิทลงมันขาดใจตายอยู่ตรงนั้นเองหลวงตาท่านก็ลุกขึ้นใช้นิ้วชี้ไปที่ร่างของพรานเขมรผู้นั้นจนเกิดเป็นเปลวไฟอาคมเผาไหม้ร่างของมันจนมอดไหม้เหลือเพียงแค่กองเถ้ากระดูกไม่ถึงสิบนาทีเท่านั้นท่านจึงได้ทำพิธีสวดส่งวิญญาณของมันที่ล่องลอยเป็นดวงจิตแล้วก็หายวับไปหลวงตาแย้มท่านนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ในป่าแถบชายแดนเขมรนั่น อยู่จนครบเจ็ดวันแล้วท่านก็แบกอัฐบริขารเดินธุดงค์จากไปยังผืนป่าแห่งอื่นเพื่อไปหาที่สงบวิเวกนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาต่อไปเรื่องอาถรรพ์ลึกลับแบบนี้ใช่ว่าท่านจะเพิ่งมาพบเจอแต่อย่างใดทุกพื้นที่ป่าที่ท่านเคยเหยียบย่ำเข้าไปนั้นล้วนแต่ก็มีอาถรรพ์ลึกลับบางอย่างที่แตกต่างกันออกไปท่านก็ได้พบเจอมาด้วยตัวเองทั้งหมดแล้ว